แต่ขณะเดียวกันในส่วนพรรคเพื่อไทยเองนะครับวันนี้ก็ออกมาเขาเรียกว่าตั้งผู้สังเกตการณ์ครับเขาเรียกว่าเฝ้าจับตาการทำงานของกกต.พูดง่ายเป็นพนักคนออดิตกกต.อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่ามีความไม่ชอบมาพากลครับที่อาจทำให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นมีการได้เปรียบเสียเปรียบกับพรรคการเมืองหลายพรรคครับ
ค่ะ ค่ะเริ่มสงสัยแล้วค่ะว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงคะต้องออดิตกันนิดนึงค่ะเรื่องนี้นะคะคุณสมคิดเชื้อคงค่ะสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยค่ะมีการเปิดเผยว่ากรณีที่มีกระแสข่าวนะคะว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยพบว่าในบางจังหวัดมีการแบ่งเขตเลือกตั้งไม่เป็นธรรมค่ะตามหลักรัฐธรรมนูญนะคะการแบ่งเขตเลือกตั้งของคณะกรรมการการเลือกตั้งในหลายพื้นที่เนี่ยสร้างความสับสนให้กับประชาชนเพราะมีการแบ่งเขตเลือกตั้งแบบไม่เห็นหัวประชาชนเลยแล้วก็ไม่เป็นไปตามหลักรัฐธรรมนูญด้วยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข่าวว่ามีผู้มีอำนาจแล้วก็อิทธิพลบางกลุ่มค่ะบางคนสั่งการให้แบ่งเขตเลือกตั้งสสตามที่มีผู้มีอำนาจต้องการด้วยเพื่อเป็นการสร้างความได้เปรียบให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองบางพรรคนะคะซึ่งคุณสมคิดนะคะยังฝากไปถึงกกต.ว่ากกต.เนี่ยคุณต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอย่าเป็นเหมือนการเลือกตั้งปี
ครับ อือฮึ ครับ
2562 ทั้งนี้ประชาชนให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งในครั้งนี้มากค่ะดังนั้นเนี่ยประชาชนเขาก็จะจับตาดูการทำงานของกกต.แล้วก็กรรมการประจำหน่วยอย่างใกล้ชิดแน่นอนค่ะ
คุณสมคิดยังระบุครับว่าหากมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือไม่โปร่งใสเชื่อว่าประชาชนจะไม่ยอมแน่นอนครับโดยทางเจ้าหน้าที่กกต.ต้องระมัดระวังและก็กรรมการประจำหน่วยต้องซื่อสัตย์และเข้าใจบทบาทการทำหน้าที่ครับไม่เปิดโอกาสให้มีการกระทำที่ไม่เหมาะสมทั้งก่อนและหลังการปิดหีบเลือกตั้งแล้วก็มีการขอให้โอกาสให้ทุกฝ่ายร่วมสังเกตการเพื่อความโปร่งใสในการเลือกตั้งที่จะมาถึงในครั้งนี้ครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีการตั้งผู้สังเกตการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยเลือกตั้งครับ
ค่ะ
ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะไม่ปล่อยผ่านเลยไปครับหากพบว่ามีการกระทำที่ไม่โปร่งใสและก็จะไม่ปล่อยผ่านแน่นอนฮะจะมีการฟ้องประชาชนฟ้องสังคมและฟ้องร้องต่อกระบวนการยุติธรรมครับทั้งนี้หากกกต.จัดการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมครับเชื่อว่าจะมีคนไปร้องศาลเอาผิดกับกกต.ซึ่งสุดท้ายกกต.อาจจะติดคุกได้ฮะนั่นคือคุณสมคิดจากพรรคเพื่อไทยเป็นคนบอกว่าเราจะติดตามการทำงานของคุณอย่างเข้มงวดทั้งก่อนและหลังเลือกตั้งเลยนะครับ
ค่ะ